ครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่เกมของคนไทยนะครับ ชื่อว่า Graveyard 404 นะครับ หรือสุสาน 404 เรามาดูกันว่าเกมนี้จะเป็นยังไง เห็นว่าเป็นเกม Anomaly ตามหาสิ่งผิดปกตินะครับ แต่รู้สึกว่าตอนนี้เสียงเกมค่อนข้างเบาเลยนะครับ ในหูผมเนี่ย อันนี้คือ โอ้โห นี่คือสุดแล้วนะครับทุกคน โอเค เราไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะครับ Let's go ครับ โอ้โห กระตุกนะเนี่ย วัดห้วยยอด ผมไม่แน่ใจว่าวัดห้วยยอดเนี่ย น่าจะเป็นจังหวัดตรังหรือเปล่า
เลิกเรียนแล้ว รีบกลับบ้านดีกว่า
ฮะ คุณพี่ โห เลิกเรียนดึกดื่นขนาดนี้ โอ้โห เลิกเรียนดึกขนาดนี้เลย อุ๊ย สวัสดีครับ นมัสการครับหลวงพี่ เดินทางปลอดภัยนะ อุ๊ย น้องแมว อุ๊ย ไป อันนี้ก็น่าจะ 1 2 3 4 5 6 7 โอเค เรามีทั้งหมด 7 อัน ก็คือต้องผ่านให้ได้ครบ7 ที่ใช่ไหม สุสานวัดห้วยยอดมาถึงนี่เลยเหรอ ข้อ 1 พบความผิดปกติจุดธูปก่อนออก ข้อ 2 ต้องหาไฟแช็กมาจุดธูปก่อน ก็คือเราต้องไปตามหาไฟแช็กใช่ไหมข้อ 3 พื้นที่กำลังมืดลงเรื่อยๆ คุณสามารถชาร์จแบตได้ที่เสาไฟฟ้า อ๋อ นั่นไงมันมีขีดแบตลง แล้วนี่ไงที่ชาร์จ ลองชาร์จ อ๋อ กดค้าง อย่างแรกเลยคือได้ยัง โอเค เราต้องไปหาไฟแช็กก่อนใช่ไหม ตอนนี้คือค่อนข้างหน่วงมากเลยนะครับ โอ้ รู้สึกว่ามัน เอ้ย อะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ ผมไม่เคยดูอ่ะเอ้ย เอาหาย โอ้โห เสียงที่คุ้นเคยขอให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับ คุณ นี่อะไรอ่ะ ชะตา หรือชาตะ หรือชะตา <laughs> ชาตะ 13 กุมภาพันธ์ มรณะ 16 ธันวา 68แล้วโห พื้นที่ค่อนข้างมืดเลยนะครับ แต่ว่าองค์รวมคือค่อนข้างหลอนพอสมควรเลยนะครับ แต่ว่าผมว่ามันดูรกๆไปนิดนึงอะแล้วไฟแช็ก เอ้ย นี่กันนึง เราต้องชาร์จแบตก่อน เพราะว่าแบตตอนนี้เราเหลือครึ่งแล้วหมดไวมาก เมื่อกี้แค่ไปนั่งฟังบทสวดเฉยๆ แล้วไฟแช็กหาได้ที่ไหนหรอ ไฟแช็กหาตรงไหนอะ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าไฟแช็กอยู่ไหน แล้วตรงนี้ โห มืดมาก ตรงนี้คืออะไร โห แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าไฟแช็กอยู่ไหน ไฟแช็กมันมีจุดบอกไหมอะแบบว่าอยู่ตรงนี้นะ อยู่ตรงนี้นะ ไม่มีเลยเหรอ เฮ้ยผมขออนุญาตนะครับขออนุญาตขึ้นนะ ไม่ว่ากันนะไม่ว่ากันนะ <laughs> โอเคไม่มีอะไรอุ้ย แล้วไฟแช็กอยู่ไหน โอ้แล้วคือแบบทุกอย่างมัน ฮะเสียงอะไรวะ เสียงอะไรอะ เสียงอะไรอะ โอ้นี่ไงไฟแช็กอ๋อถ้าสมมติว่าเราแบบว่าอยู่ใกล้ไฟแช็กจะมีเสียงนี้ปะแบบเสียงแบบแปลกๆแต่ตอนนี้คือแบตหมดแล้วแบตหมดแล้ว แต่ผมรู้สึกว่าด่านแรกน่าจะ ยังไม่มีอะไรนะผมคิดว่า เราเดินผ่านกันไปก่อนดีกว่าผมว่าอย่างนั้นนะผมอะไรอะ เสียงอะไรอะ สวัสดีครับหลวงพี่ตาแข็งมากเลย <laughs> เอ๊ะ ตรงนี้ใช่หรอผมจำไม่ได้เลยอะ มันดูแบบมืดรกไปหมดเลยอะฮะเสียงอะไรอะ เฮ้ยเดี๋ยวนะมันมีที่อะ มันมีที่หลบเอาจริงดิ ผมว่ามัน ไฟแช็กอยู่แถวนี้ครับ เฮ้ย เฮ้ย อะไร Anomaly 1 Anomaly 1แล้ว นี่ไปแล้วไม่อยู่ผมไม่อยู่ ผมไม่อยู่แน่นอน ไปก่อน ไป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  อยู่ดีพี่ลงมาได้ยังไงกัน เชี่ยเอ้ยตกใจหมด จุดธูป ฮะ <laughs> โอเคไป โอเค เราผ่านไป ได้1อันแล้วครับทุกคนโอเคสวัสดีครับหลวงพี่นมัสการครับโอเคเราผ่านไปได้1อันแล้ว ผมรู้สึกว่ามัน เสียงมันอื้ออึงไปหมดเลยอะ ทำไมไฟมันกระพริบอยู่แล้วใช่ปะ ถ้าจำความได้ ใช่ไหม หรือเปล่าแต่ว่าผมว่ามันไม่ใช่โอ้ อะไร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 หลบก่อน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  อะไรอะ โอเค รู้แล้วอันนี้ anomaly แน่นอน ไปครับ ไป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 โดยด่วน <laughs> ไปครับ โอเค เราผ่านไปได้2วันแล้วนมัสการครับ เราต้องหาไฟแช็กก่อน โอ้โห ผมว่าไฟแช็กเนี่ยควรที่จะนี่นิดนึงนะ แบบให้มันแบบเป็นจุดเอ้ยไฟแช็กอยู่แถวนี้ ไฟแช็กอยู่ใกล้มาก อยู่ไหน ไม่ใช่ ไม่ได้ยินแล้ว อ๋อไปไหนแล้วไฟแช็กสั่งไฟแช็กไปไหน อยู่ใกล้มากแต่ผมหาไฟแช็กไม่เจอ ได้โปรดทำไมคุณไม่บอกไฟแช็กอยู่ไหนเนี่ยคุณพี่ อยู่ใกล้มากแต่ผมไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนอะ เดี๋ยวนึง ชาร์จแบตกันแบตหมดต้องซื้อโทรศัพท์ใหม่ได้แล้วนะคุณหนู แบต บางมากแบตจางมาก ไฟแช็กอยู่ไหนวะ อ๋อนี่ไงโอ้แทบมองไม่เห็นเลยคุณพี่ แต่รู้สึกว่ารอบนี้น่าจะ ไม่มีอะไรใช่ไหม ที่เท่าที่เดินโดนสำรวจอะลองดู เมื่อกี้ก็สังเกตนะมันไม่ค่อยมีอะไรนะทุกคน เอ๊ะ เฮ้ยเฮ้ยอะไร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 ไม่ได้มองไม่เห็นมืดมืดเหลือเกิน ไฟแช็กอยู่แถวนี้ อยู่ไหนวะไฟแช็ก อ๋อนี่ไง เมื่อกี้มี anomaly แน่นอน 100% ยังไงก็มี หลังจากมีเอฟเฟกต์แล้วแต่เรามองอะไรไม่เห็นเมื่อกี้เพราะว่ามันมืดมาก ไปเลยครับไป แล้วพี่จะทำเอฟเฟกต์แค่มันตกใจเพื่ออะไรผมก็นึกว่ามีพี่ โอ้ เฮ้ยไฟแช็กอยู่นี่ วันนี้น่าจะ ไม่น่ามีอะไรนะวันนี้ผมคิดว่าน่าจะไม่เจออะไรเดี๋ยวผมลองไปเดินดูรอบๆก่อน น่าจะโหแต่มืดมากมองอะไรแทบไม่เห็นเลย ตรงนี้ไม่มีอะไรใช่ไหมโอเค เราไปกันต่อดีกว่า ไม่น่ามีอะไรนะ ผมขออนุญาต เดินข้ามเลยแล้วกัน อ๋อ คือเราต้องหา anomaly ให้เจอใช่ไหม รู้แล้วอันนี้คือ anomaly คืออะไรไฟไหม้ตรงนั้น โอเค เราต้องหาไฟแช็กก่อน anomaly หนึ่งแล้วโอ้อะไรอ่ะ คือเราต้องอ่านไหม ผมคิดว่ามันจ้องจะเล่นเราแล้ว ผมคิดว่าเราไปหาไฟแช็กก่อนดีกว่า เดี๋ยวมานะเพื่อนแป๊บนึงนะขอเวลาไปหาไฟแช็กก่อน เอ๊ะเสียงไปไหนแล้วล่ะ ไม่เจอเลย เสียงไฟแช็กไม่มีเลยทุกคน แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะเพื่อน ขออนุญาตชาร์จแบตก่อนนะ เดี๋ยวเรามาเล่นด้วย แต่ว่า เราไม่เล่นหรอก เราเล่น โอ้ นั่นไงไฟแช็ก ผมคิดว่าให้เดานะ ถ้าเราอ่านน่าจะตายหรือเปล่า ไปดีกว่า มันต้องเล่นเราแน่เลย มันมีไฟ มันมีหนังสือกระดาษเงี้ย ผมไม่เล่นหรอก ผมไม่เล่นด้วยหรอก นี่เป็นไงล่ะ เดี๋ยวเราขั้นตอนแรกเลยเราไปหาไฟแช็กก่อนดีกว่า หาไฟแช็กก่อน หาไฟแช็กก่อน แต่เสียงมันอื้ออึงมันไปหมดเลยแบบ มันแล้วก็มืดก็มืดนะ แล้วก็ของมันก็เต็มไปหมดเลยผมแทบจะแยกไม่ออกเลยว่าอะไรเปลี่ยนไปบ้างอะ มัน ค่อนข้างที่จะดูยากนะ เอ้ย ตุกตุกนี่น่าขับ พาผมกลับบ้านได้ไหมครับ ตรงนี้ไม่มีอะไร ลองดูตรงนี้กัน วันที่ 16 จริงหรือเปล่า ไม่แน่ใจเลย เดี๋ยวเรา ผมคิดว่าน่าจะยังไม่มีอะไรนะครับทุกคน ป่ะ เราไปกันต่อดีกว่า ผมคิดว่าน่าจะไม่มี anomaly ในรอบนี้ เราผ่านวันที่ 2 มาได้แล้ว ลูบหัวหน่อย ไปกันต่อครับ เรามาดูว่ารอบนี้จะมีอะไรแปลกๆหรือเปล่า เสียงมันเยอะไปหมดเลยอะไฟแช็กอยู่ไหน โอเค ได้แล้วไฟแช็ก ตรงนี้ก็ไฟกระพริบเหมือนเดิม พระเหมือนเดิม เพลงเหมือนเดิม ที่นี่ก็เหมือนเดิมนะ เดี๋ยวเราลองไปดูไอ้ตรงที่มันเป็นต้นไม้เยอะๆผม ในนี้มีอะไรเปล่า ไม่น่ามีอะไรนะ เดี๋ยวเราลองดูว่าตรงนี้จะมีอะไรไหม เอ้ย ไม่มีอะไร คิดว่าน่าจะไม่มีอะไรนะครับวันนี้ ไปครับ ไปกันเถอะ let's go วันที่ 3 แล้ว เป็นไงล่ะ ถือว่าค่อนข้างที่จะ เราผ่านจุด checkpoint วันที่ 2 แล้ว เอ้ย ไฟแช็กอยู่ไหน โอ้ นี่ไง ไฟแช็ก รอบนี้เราได้ไฟแช็กเร็วนะครับ คิดว่า ตรงนี้ ไม่มีอะไร อ่ะ เราลองดูวันที่ 16 ใช่ไหม 16 6 8 13 กุมภาพันธ์ 6 โอเค เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวเราขอไปชาร์จแบต เอ้ย เสียงอะไรวะ เสียงอะไรอะ ตรงนี้ก็ยังเป็นโต๊ะหมากรุกเหมือนเดิม ตรงนี้ก็ไม่มีอะไร ตรงนี้ก็ เหมือนเดิม ผมคิดว่า น่าจะ ไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันแท็กซี่ตุ๊กๆก็ยังเหมือนเดิมนะ จอดไว้ตรงนี้ ตรงนี้มีอะไรหรือเปล่า โอ้เหมือนเดิม เหมือนเดิม ตุ๊กๆเหมือนเดิม แมว ตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ เราไปกันต่อดีกว่า ผมคิดว่าวันนี้น่าจะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ ไปครับ เฮ้ย มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงวะทุกคน ผมมองอะไรไม่เห็นเลยอะมันมืดมากแล้วก็แบบ องค์ประกอบมันค่อนข้างเยอะอะสุสานวัดห้วยยอด เฮ้ย ผมผิดพลาดตรงไหน ไม่เข้าใจเลยสักครั้ง หรือว่าเราต้อง โอเค นี่เหมือนเดิม หรือว่าเราต้องขึ้นไปดูข้างบนด้วยว่าเผื่อมันจะมี anomaly แปลกๆนี้หรอ ไม่นะ เอาลองก่อน เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ เสียงอะไร อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยเฮ้ย เฮ้ย เมื่อกี้ เชี่ยเมื่อกี้มีคน เมื่อกี้มีกาคอยวิ่งผ่านตกใจหมดเลยไปครับ รอบนี้มีแน่นอน เหมือนเดิมนะหลวงพี่ยังเดินเหมือนเดิมตรงนี้มีเหมือนเดิม ตรงนี้ก็เหมือนเดิม องค์ประกอบมันค่อนข้างที่จะเยอะมากพอสมควรเลยนะ ดูยากนะเนี่ย สำหรับเกมนี้ และที่สำคัญคือหาไฟแช็กยากมากไฟแช็กยากมากหาไฟแช็กยากมาก ไฟแช็กอยู่แถวนี้แน่นอน แต่ไม่แน่ใจว่าอยู่แถวไหนตรงไหน โอ้ ไฟแช็กพี่ก็หายากเหลือเกิน รถแท็กซี่ก็เหมือนเดิมตรงนี้ก็ เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม โอเค อุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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  <laughs> คุณพี่ไปนั่งอะไรข้างบนนะคุณพี่หาไฟแช็กเลยด่วน <laughs> ฮัลโหลคุณพี่ข้างบนเย็นไหม เย็นหรือเปล่า จากที่ตอนนี้จะกลัวๆตอนนี้ผมเริ่มตึงละ <laughs> ผมเริ่มหาอะไรไม่ออกแล้ว โอ้ย ในนี้มีอะไรหรือเปล่า เราจะโดนแบบเมื่อกี้หรือเปล่านะ โอเค ตรงนี้ เอ๊ะ ต้นไม้ตรงนี้มันมีมะพร้าวเหรอ ใช่เหรอ ผมคิดว่าไม่มีนะ อันนี้มัน anomaly แน่นอน ผมว่าให้เดา เพราะว่าตอนแรกไม่เคยเห็นมะพร้าวเลยนะ ใช่ไหม ไม่รู้ ผมจำตรงนี้ไม่ค่อยได้เลยอะ อุ้ย อุ้ย อันนี้คือจะโดนไหม จะตายไหม ไม่เอานะ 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 หลบก่อน หลบเราได้อะไร อุ้ย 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 โห หลบก่อน ทำอะไรเราปะ คิดว่าไม่ได้ทำอะไรเรานะ ไม่ทำอะไรเราเนาะ อุ้ย อุ้ย มาเยอะกว่าเดิมอีก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่เอาแล้ว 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 ไม่เอาแล้วพี่ เอาตายขนาดนั้นเลยเหรอ เป็นยังไงบ้างครับกับเกม Graveyard 404 ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะครับ ส่วนตัวแล้วผมคิดว่าต้องบอกเลยว่าเกมนี้ค่อนข้างที่จะมองยากพอสมควรเลยครับสำหรับผมนะ คือมันองค์ประกอบมันค่อนข้างเยอะมากเลยทีเดียวเชียวแล้วมันก็อย่างคือแบตของโทรศัพท์เนี่ยมันหมดไวไปนิดนึง ความมืดก็มืดอะผมไม่มีปัญหานะ แต่ว่าองค์ประกอบในฉากมันค่อนข้างเยอะจนผมแบบงงว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงดูยากอยู่ดีสำหรับผมนะ พวกเสียงเอยอะไรเงี้ยทำให้ผมแบบสับสนแล้วแบบมันพอเล่นไปนานๆแล้วมันอื้ออื้ออึงอึงมันพอเล่นไปนานมาผมก็เริ่มงงๆแล้วสมองเริ่มเบลอไปกับเสียงองค์ประกอบเดี๋ยวรอให้ทางเกมปรับอีกนิดนึงผมคิดว่าเกมจะดีและ perfect มากกว่านี้ครับหวังว่าคลิปนี้จะสนุกกันนะครับทุกคนเกมหน้าจะเป็นเกมอะไรหรือไปเล่นอะไรก็ติดตามชมกันนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน see you ครับบ๊ายบาย